ปังสยาม โกอะไรนะโกปออี ปีโกปีโกปี <laughs> อ่านยาก ข่อยบ่เก่งภาษาอังกฤษเด้อ มีคาเฟ่ด้วยนะคะมี เนี่ย โอ้
ซื้อเยอะจัง <laughs> วันนี้ซื้อเยอะ
หอมเข้มข้นสูตรโบราณ ดูดิ มีช็อปกาแฟแอร์เย็นๆด้วยเด้อ เดินร้อนๆแล้วก็มา นั่งพักร้อน ในช็อปกาแฟนี่ก็ได้ ในร้านขายกาแฟเนี่ย เนี่ย อืม ดูสิ ต้นไม้เต็มไปหมดนู่น ต้นไม้ แต่ดอกงามๆ ดูดิ ดอกที่โฉก็มี ดูดิ สวยๆงั้นเลย อืมอืม อืม ว้าวสวยมาก อืม อืม เวด้า ดูดินี่ต้นอะไรเนี่ย อืมพุดตามญี่ปุ่น โอ้สวยมากเลย